นี่อาตมาขออธิบายเพิ่มเติม จากที่อธิบายแล้วเมื่อตอนเย็นที่บนภูเขาเรื่องเห็นพระพุทธเจ้า ชนิดนี้พระพุทธเจ้าชนิดนี้ พระพุทธเจ้าคือธรรมะ พระพุทธเจ้าคือปฏิจจสมุปบาท ที่จะเห็นได้ทั่วไปในที่ทุกหนทุกแห่ง เอาแต่เพียงว่าทุกคุ้มขน ร่างกายทั่วไปก็ยังก็พอ ทุกๆปรมาณูจะเก่งเกินนัก เอาว่าทุกๆคุ้มขนเลี้ยวไปที่ไหน เห็นที่ต้นไม้ต้นไม้ก็ทุกคุ้มขนของมัน สัตว์เดรัจฉานทุกคุ้มขนของมันมนุษย์ทุกคุ้มขนของมัน คือทั่วไปทั้งตัว เก่งจริงก็เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างในสากลจักรวาล เห็นพระพุทธเจ้าเต็มไปหมด พูดในมันเตลิดเลยไปอย่างพวกนิกายเซนเขาพูดนะแม้ในของสกปรกในกองสิ่งสกปรกก็มีอาการอย่างเดียวกันนี่ แล้วก็พูดตามอิสระว่าในของสกปรกก็มีพระพุทธเจ้านะ เราไม่กล้าพูดนะเพราะเรามันยึดถือ พูดแล้วถูกด่าด้วย มาเป็นอิสระเสียทีว่า พระพุทธเจ้ามีอยู่ ในทุกๆปรมาณูในทุกคุ้มขน เหลือบตาไปทางไหนดูอะไรเห็นต้นไม้ก็ยิ่งง่ายเพราะมันมีชีวิต เห็นสุนัขเนี่ยมันก็ยิ่งเห็นง่ายมันมีชีวิต แต่ถ้าเห็นในก้อนหินในโต๊ะในเก้าอี้ในนี่มันก็ยิ่งเห็นยังเห็นยาก แต่ถ้าเรียนมันโดยเฉพาะก็เห็นเหมือนกัน เพราะมันมีปรมาณูมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยในนั้น นักวิทยาศาสตร์อาจจะเห็นพระพุทธเจ้าเต็มไปในอากาศไม่มีที่ว่าง อาการเกิดขึ้นดับลงของอากาศ ในอากาศที่ไม่ว่าไม่เห็นอะไรนี่มันก็มีธาตุ ออกซิเจนไฮโดรเจนอะไรก็ไม่รู้มันก็มีธาตุ ในแต่ละธาตุมันก็มีปรมาณู มันก็มีอาการของปฏิจจสมุปบาทนะ ถ้าใครใช้วิธีนี้ดูกันแล้วก็จะเห็นพระพุทธเจ้าเต็มไปหมดเต็มไปหมดเต็มอัดไปหมด อาการของปฏิจจสมุปบาท ที่นี่มันก็เหลืออยู่แต่ว่าเขาจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ในการที่เขาเห็นปฏิจจสมุปบาท ของปรมาณูเขาจะไปทำระเบิดปรมาณู หรือว่าเขาจะเอามาทำเป็นความรู้ ควบคุมจิตใจ ให้มันถูกต้องอย่าให้มันเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมานี่ ความรู้นี่แล้วแต่จะเอาไปใช้ทางไหน ที่ถูกที่ควรเอามาใช้เพื่อดับทุกข์รู้อันมากรู้ไว้ชัดเจนจนรู้จักควบคุมอย่าให้เป็นทุกข์อย่าให้เกิดทุกข์ ควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ทั้งเกิดและดับให้ถูกต้อง อย่าให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะไม่ให้เรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้าอย่างไรกัน เป็นพระพุทธเจ้ายิ่งกว่าพระพุทธเจ้า คือสอนอยู่ในการเห็นนั่นแหละ ปฏิบัติไม่ทุกข์เกิดขึ้นมา สิ่งใดแสดงอาการอย่างนี้อยู่สิ่งนั้นเป็นพระพุทธเจ้า เป็นปรมาณูเป็นอณูตัวไหนก็ตามมันแสดงอาการอย่างนี้อยู่มีพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นมีพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น ที่สิ่งที่แสดงให้เห็นปฏิจจสมุปบาท เห็นปฏิจจสมุปบาทที่อะไรที่นั่นมีพระพุทธเจ้า คือสิ่งที่แสดงอาการของปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าองค์นี้ ไม่ต้องประสูติไม่ต้องตรัสรู้ไม่ต้องนิพพานไม่ต้องเป็นลูกคนนั่นเป็นหลานคนนี้อยู่เมืองนั่นอยู่เมืองนี้ครองเมืองที่นั่นไม่ต้อง พระพุทธเจ้าองค์นี้นะ คือกฎของปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าองค์นี้รีบเห็นกันเถิด คำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ต้องการให้เห็นอย่างนี้ท่านว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ไม่เคยได้ยินใช่ไหม โยมทั้งหลายเหล่านี้ไม่เคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหม ประโยคที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมไม่เคยได้ยินนะเพราะมันมีน้อย แต่ที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเรานี้ค่อยมีมากหน่อย มีกล่าวว่าในที่หลายๆแห่งและสะดุดตามากกว่า เอาละเป็นอันว่า เห็นธรรม คือเห็นพระพุทธเจ้า เห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นธรรม ขอให้เห็นปฏิจจสมุปบาทโดยแท้จริง เอาอะไรที่ มันมีชีวิตมาวางกันตรงหน้าสักอย่างมันก็จะดู ว่ามันมีอาการ แห่งปฏิจจสมุปบาทอย่างไร พูดหยาบคายไม่เอาหมาเน่ามาสักตัวมันนั่งดูนั่งดูจนมันเน่าหายไป มันก็จะเห็นปฏิจจสมุปบาท หรือว่าปลูกต้นไม้ขึ้นมาในกระถางสักต้นแล้วก็นั่งดูนั่งดูนั่งดูจนมันเติบโตใหญ่โตเป็นต้นไม้สมบูรณ์ ก็เห็นปฏิจจสมุปบาท อาการที่มันเกิดขึ้นอาการที่มันดับลงนั่น เห็นปฏิจจสมุปบาทเถิดเห็นธรรมะแท้จริง ธรรมะเรื่องเกิดทุกข์ระดับทุกข์ เห็นธรรมะที่แท้จริงคือเห็นพระพุทธเจ้าได้ยินพระพุทธเจ้าได้นั่งใกล้พระพุทธเจ้า ได้รับคำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าโดยตรง ก็ดับทุกข์ได้ดิ คนที่มันเกิดอยู่ในอินเดียพร้อมสมัยกับพระพุทธเจ้าจำนวนมากมันไม่เห็นอย่างนี้ มันเห็นพระพุทธเจ้าเป็นคนธรรมดาเป็นนักบวชคนหนึ่ง ถ้าทำอะไรขัดขวางกับประโยชน์ของมันก็โกรธมันก็เกลียด ก็ด่าพระพุทธเจ้าดีแต่ทำให้คนเป็นไม้ พระพุทธเจ้า ดีแต่ทำให้คนเป็นไม้ เอาผู้ชายไปบวชซะหมดผู้หญิงก็เป็นไม้ นี่พระพุทธเจ้ากลับถูกด่าอย่างนี้ แล้วคนพวกนั้นจะเรียกว่ามันเห็นพระพุทธเจ้าได้อย่างไรมันเกลียดพระพุทธเจ้าอยู่อย่างนี้ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผัวเขาไปบวชเสียเขาก็ต้องเกลียดพระพุทธเจ้า เอาเป็นนั้นว่า เรามีพระพุทธเจ้ากันหลายชั้น พระพุทธเจ้าที่เป็นลูกพระเจ้าสุโธทนะพระนางมายาเกิดเมืองกบิลพัส มีพระชายามีลูกมีหลานออกบวชตรัสรู้สอนอยู่แล้วก็นิพพานแล้วก็เผาแล้ว นี่ก็พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชนิดหนึ่ง เป็นเรื่องข้างนอกที่สุดเห็นก็ได้โดยตาธรรมดาเห็นแล้วไม่รู้จักเห็นแล้วโกรธก็ได้เห็นแล้วรักก็ได้ เนี่ยต่อมาก็ดูเข้าไปใน ร่างนั้นแหละ ก็จะเห็นว่ามีจิตโน่มีจิตที่รู้อะไรตรัสรู้อะไรเรื่องดับทุกข์ได้นั้นพระพุทธเจ้านี่เป็นจิตเป็นจิตจิตของ ท่าน แล้วจิตนั่นมันรู้อะไรจิตนั่นมันรู้อะไรจิตนั่นมันรู้ธรรมะรู้ธรรมะที่ดับทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าที่จิตก็ได้ แล้วเลื่อนมาเป็นพระพุทธเจ้าที่ธรรมะคือความรู้รู้ดับทุกข์อย่างไร นี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่ธรรมะ ให้ละเอียดมาก็มาพระพุทธเจ้าอยู่ที่อาการของปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นดับลงเกิดขึ้นดับลง พระพุทธเจ้าก็มาอยู่ที่อาการของปฏิจจสมุปบาท นี่คำบรรยายที่ต้องขออธิบายเพิ่มเติมจากที่พูดกันตอนเย็นบนภูเขา จะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ไปคิดเอาเอง อาตมาเห็นว่ามีประโยชน์ที่สุดจำเป็นที่สุดที่จะต้องรู้ คอยรู้จากพระพุทธเจ้า ชั้นนี้ชั้นลึกที่สุด ที่มีอยู่ทั่วไปในทุกแห่งทุกหน พระพุทธเจ้าองค์นี้อยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง แต่ก็ไม่มีใครเห็นทุกหนทุกแห่งด้วยเหมือนกัน เพราะไม่มีปัญญา เพราะไม่มีสมถะและวิปัสสนา นั่นแหละต่อไปนี้ขอชักชวนว่ารีบฝึกฝนสมถะและวิปัสสนากันเสียบ้าง ให้จิตใจเฉียบแหลมฉลาดจนมองเห็นพระพุทธเจ้าชนิดนี้ ว่ามีอยู่เต็มไปทั่วทุกหัวระแหงจริงๆก็ไม่เสียทีที่เป็นพุทธบริษัท นี่คือเรื่องที่ต้องการจะพูดขยายความออกไป อ้าวทีนี้ก็ถึงเรื่อง ถัดมาอีกก็ คือเรื่องขอชักชวน วิงวอนอ้อนวอนชักชวนท่านทั้งหลาย มาช่วยกันศึกษา ให้รู้จริง ปฏิบัติให้สำเร็จประโยชน์ แล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ ความรู้อันประเสริฐนี้ให้แก่เพื่อนมนุษย์ ให้ทั่วไปทั้งโลก อาตมาใช้คำว่าทั่วไปทั้งโลกนะ ไม่ได้ใช้คำว่าทุกคนในโลก ทุกคนในโลกรู้ไม่ได้นะ แต่ว่าใครควรจะรู้ให้มันรู้ใครควรจะรู้ให้มันรู้มันรู้ทั่วไปทั้งโลก แม้จะไม่ทุกคนแต่มันทุกคนที่มันควรจะรู้รู้ไปทั้งโลก มาช่วยกันเผยแผ่ธรรมะนี้ ให้มัน รู้กันทั้งโลก